สรุปว่าตรวนธรณียังไงสำหรับโปรเจกต์นี้
เอ่อตรวนธรณีใช่ไหมครับก็คือตอนแรกเนี่ยเท้าความนิดนึงก็คือตรวนธรณีตอนที่เขาประกาศมาเนี่ยบูมก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าเขาอ่ะประสานงานกันแบบเหมือนสื่อสารกันแล้วแบบมีการผิดพลาดกันนิดนึงก็เลยมีการเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยบูมอะคิวไม่ว่างหรืออะไรเงี้ยก็เลยแล้วทีเนี้ยบูมก็เลยงงว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตกใจแล้วก็ทีนี้ก็เลยได้แบบเหมือนได้คุยกับเขาแล้วก็ได้ประสานงานกันทีเนี้ย แล้วก็คุยกับเขาเรียบร้อยแล้วว่าเออจริงๆก็มันเป็นการเข้าใจผิดกันเฉยๆอะครับใช่ครับ
เออแสดงว่าตอนนี้ก็คือจดหมายก็ออกมาฉบับเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ครับผม
เออตอนนั้นตอนที่ได้ออกมาแล้วตกใจไหมว่าเออทำไมอยู่ดีถึงอ่ะหลุดจากโปรเจกต์นี้
คือจริงๆตัวผมผมก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าคือเราก็ไม่รู้เลยแล้วก็แบบเหมือน
ไม่ได้รับการแจ้งมาก่อนหน้านั้น
ใช่ครับเหมือนเหมือนตอนแรกเนี่ยเราพอเราเห็นตัวประกาศเนี่ยเราก็แบบว่าเฮ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบว่าประสานทางคนที่ประสานกับเขาว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นในในในส่วนของตรงนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เลยแบบได้มีการคุยกันว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นการเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็กลับไปเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วมันความคืบหน้าการถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว
ก็เออจริงๆอาทิตย์หน้าครับก็จะเปิดกล้องแล้วครับแล้วก็เออจะไปถ่ายทำกันเอ่อที่กาญจนบุรีใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ถ่ายทำกันตลอดเลยครับแล้วก็จะ on air เนี่ยในวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้นะครับผมใช่ครับทางช่องสาม แน่นอนครับ
คุณรู้สึกไงบ้างพอมาประกาศเป็นชื่อเราว่าเรารับเป็นคู่หนึ่งเป็นพระเอกคนก็รู้สึกว่าวีดวาดมากคือเหมือนรอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบูมไม่เคยรับซีรีส์ที่แบบเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นตัวหลักหรือว่าเป็นพระเอกเลยก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็ เราตั้งใจมากแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเพราะว่าในตัวบทเนี่ยมันมีความยากของมันอยู่แล้วก็เราพยายามทำการบ้านเพื่อที่จะถ่ายทอดตัวละครออกมาให้มันแบบดีกว่านิยายหรือว่าให้คนเนี่ย ดูซีรีส์แล้วก็สนุกไปกับมันนะครับใช่ครับ
อธิบาย character มันเป็นยังไงบ้างในที่เรารับ
character ใช่ไหมครับจริงๆเนี่ยคือตัวธรณีอ่ะมันมันจะมีพระเอกจริงๆอ่ะชื่อดินแต่จริงๆอ่ะดินเนี่ยเขามีภารกิจในการที่ต้องกลับมาเอ่อกลับมาทำภารกิจบางอย่างและทีเนี้ยเขาก็เลยไปศัลยกรรมเปลี่ยนหน้ามาเป็นเฉินตาลู่ซึ่งก็คือผมนั่นเองใช่ครับและทีเนี้ยก็พอ เอ่อมันมีการศัลยกรรมกลับมาแล้วเราก็เป็นการปลอมตัวเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบ
มาสืบหาความจริงเหรอ
ใช่เหมือนมาสืบหาความจริงว่าในเรื่อง ในเรื่องของการแบบ มันจะมีในเรื่องของการแบบว่า เอ้ย ตัวร้ายเขาแบบ ทำอะไรไม่ดีหรืออะไรเงี้ยฮะ เราก็จะมาสืบแล้วก็มาหาความจริง แล้วก็พยายามเปิดโปงเขา แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เรา ซีรีส์เรื่องนี้ครับ มันจะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับดราม่าแอคชั่นก็คือ จริงๆก็คือเนื้อเรื่องของอารมณ์อ่ะจะเป็นหลัก และทีเนี้ยมันจะมีเรื่องของแอคชั่นเข้ามาด้วย เพราะว่าเหมือนทางตัวตัวตรวนธรณีเนี่ย มันจะเป็นการแบบ เหมือนจะมีบู๊ซึ่งก็มีการเรียนคิวบู๊ไปแบบเยอะมาก แล้วก็เหมือนเขาแบบตอนนี้ซ้อมคิวบู๊กันไปแบบ เป็นสิบสิบคิวแล้วครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมตรวนธรณีนะครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นะฮะ
แล้วแล้วจากเอ็น
ทางช่องสาม
ซีอ่ะ จากเอ็น
อะไรนะ
ซี
ฉาก เอ็น ซี ก็มีครับมีเยอะมาก แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าคือเราก็ไม่อยาก spoil อะฮะ คือเราอยากให้คนที่ดูเนี่ย รู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันตื่นเต้น และมันไม่ซ้ำใคร ใช่ครับ
จริงๆบูมกดดันไหมด้วยความที่มันดู มันเป็นโอกาสแรกแล้วเป็นความคาดหวังแล้วมันความรู้สึกว่าพอพอประกาศชื่อมาทุกคนก็รู้สึกว่าอยากจะ support เรา เป็นหลายๆอย่าง
คือ คือความรู้สึกแรกที่มีการประกาศชื่อมาว่าผมได้เป็นพระเอกเนี่ย เอาจริงๆผมแบบรู้สึกกดดันนะ เหมือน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 กับว่าแบบ เหมือนเราไม่เคยได้รับบทหลักเลยอ่ะ แล้วเราเรามาเป็นบทหลักตอนเนี้ย เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเรากดดันนะ แล้วเราก็ อยากที่จะเอาแรงกดดันเนี้ยมาผลักดันตัวเองทำผลงานให้ดี และทำให้ คนที่เขาคาดหวังกับเราอ่ะเขาไม่ผิดหวัง ใช่ครับเนี่ยแหละฮะ นี่คือมันเหมือนเป็นความฝันของผมด้วยที่ในการที่จะแบบว่า เราได้มาถ่ายทอดในสิ่งที่ ที่ อยากให้คนดูเขาดูแล้วรู้สึก แล้วก็มีความสุขไปกับมันนะครับ ใช่ครับ
อันนี้เราได้เขาเรียกนะคุยกับคู่เรายังไงบ้าง partner เรา
โอ้โห คุยกันตลอดเลยครับ ก็คือคุยกันตลอด และทีเนี้ยก็คือเขาเป็นคนที่แบบว่าตรง character มากในในส่วนของคู่ผมนะ คือเขาจะเป็นคนแบบ เหมือนแบบแอบขี้เล่นนิดๆหย่องหน่อยๆ แต่อาจจะออกกวนๆนิดนึง ใช่ครับ ก็คือตอนที่เราแบบเข้าคู่กันเนี่ย มันเหมือน
เคมีมันได้เลย
มันก็ไม่ มันก็ได้อะมันได้
มันรอกันมานานแล้ว
ก็อันนี้ต้องรอติดตามดีกว่าครับ ใช่ครับ คือคือเราอยากให้เห็นมากกว่า คือเราแบบไม่อยาก spoil อ่ะ เราอยากที่จะให้คนดูแบบ ดูแล้วรู้สึกว่า ลองเปิดใจแล้วก็ลองลองลองดูว่าเฮ้ย ในส่วนของเรื่องเนี้ย มัน มันมีอะไรที่น่าติดตามอะครับ ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วฝากจะได้ดูเมื่อไหร่
ก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมตรวนธรณีนะครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ ทางช่อง สาม นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ